วันนี้เราอยู่ที่โครงการภูมิไอยราบ้านเดี่ยว 2 ชั้นหลังใหญ่ๆ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง
โปรสุดคุ้ม
จองเดือนนี้ลด 700,000 จาก 5.3 ล้าน เหลือเพียง 4.67 ล้าน ฟรีแอร์ 5 ตัว และของแถมอื่นอีก 20 กว่ารายการ โดยโครงการภูมิไอยราห่างจากโรบินสันสุรินทร์เพียง 5.6 กิโลเมตร ซึ่งขับมาทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์โดยใช้เวลาเพียง 7 นาที และห่างจากโรงพยาบาลสุรินทร์เพียง 4.3 กิโลเมตร โดยมาทางเรียบคลองโรงเรียนออนสิริใช้เวลาเพียง 8 นาทีเท่านั้นเอง หรือสามารถคลิกพิกัด link map ด้านล่างหรือโทรมาสอบถามได้เลยครับ
สิ่งสำคัญครับมีที่ส่งพัสดุตรงนี้ครับเปิดออกมาแล้วก็ใส่ลงไปครับแล้วของก็จะหล่นลงไปนี้เลยของไม่หายออดกดบ้าน เสียงดังฟังชัด
ใครที่ไม่ชอบใช้ประตูใหญ่ครับเราใช้ประตูเล็กเข้าบ้านก็ได้ประตูหน้าบ้านเป็นประตูไฟฟ้าครับอยากจะกดก็ได้หรืออยากจะดันเองก็ได้ไม่ว่ากันโรงจอดรถกว้างและสะอาดมาก
ลานจอดรถกว้างๆครับจอดรถได้2คันสบายๆไม่รวมจักรยานและมอเตอร์ไซค์จะเอามาเป็น10คันก็ไม่กลัวครับผม
น้ำจะท่วมโลกเราก็ไม่กลัวเพราะบ้านของเราอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 146 เมตร
ฝ้าสวยไฟดาวไลท์
มีช่องเก็บของเนียนๆน่ารักน่ารักข้างโรงจอดรถด้วยคือดีมาก พื้นที่บ้านหลังนี้คือ 250 ตารางเมตร คือกว้างมากๆ บริเวณที่เป็นดินตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับ เราจะปลูกหญ้าให้อยู่นะครับ สังเกตที่รั้วนะครับ คานใหญ่และหนามากครับ แผ่นดินไหวก็ไม่ต้องกลัวครับผม บริเวณนี้คือฝั่งหลังบ้านครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราแถมไปให้คือถังเก็บน้ำขนาด 2,000 ลิตร ปกติเขาให้แต่1,000 ลิตรครับ แต่เราแถมให้ไปเลย 2,000 ลิตรใจปั๊มปั๊มน้ำเราก็แถมไปด้วยครับ เปิดน้ำแรงได้สะใจ โห ถ้ารอบบ้านจะกว้างขนาดนี้ไม่ต้องไปวิ่งที่สวนสุขภาพแล้วนะครับทุกคน ค่าขยะไม่ต้องจ่ายเพราะโครงการของเราจ่ายให้ฟรี 2 ปี ภายนอกกว้างใหญ่และสวยขนาดนี้ เราไปชมข้างในกันหน่อยซิว่าจะหรูหราขนาดไหนกัน
ไป
เป็นบุญมากๆครับที่ได้มาเหยียบและสัมผัสบ้านระดับเกือบ 5 ล้าน ข้างในคือแบบหรูหราหมาเห่ามาก อยากจะบอกทุกคนว่าสวยแบบตะโกนกระเบื้องแกรนิโตลายหินอ่อนอย่างสวย สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือปลั๊กไฟเราใช้ของชไนเดอร์อย่าง high-end จุดเด่นของบ้านหลังนี้คือผนังเรียบมาก เพราะว่าหลังจากการฉาบปูนเสร็จเราจะต้องขัด skim ผิวอีกทีหนึ่งเมื่อเรียบเนียนทุกอย่างแล้วเราจึงค่อยลงสีครับผมปกติทั่วไปก็แค่ฉาบลงสีก็คือจบนี่แหละคือความพิถีพิถันของเราเพื่อความเรียบเนียนสูงสุดต่อไปนะครับเราจะเอาใจคนรักทำกับข้าวนี่คือห้องครัวครับใหญ่หรูหราอลังการต้มผัดแกงทอดไม่ต้องกลัวเหม็นเพราะเราแถมที่ดูดอากาศออกไปให้แล้ว แม่บ้านคนเดียวเราใช้เตาแก๊สแค่2หัวก็น่าจะพอนะครับโอเคนะเข้าใจตรงกันเป็นไงครับลงตัวไหมครับอย่างสวยงามเลยใช่ไหมทุกคนความแข็งแรงไม่ต้องห่วงขึ้นนั่งขึ้นนอนได้ไม่มีหักกินข้าวเสร็จก็ต้องมาล้างจานเรามีซิงค์ล้างจานแถมไปให้2ช่อง บอกเลยว่าสแตนเลสที่เราจัดให้นี่คืออย่างดีงานดีลงตัวห้องครัวถือว่าผ่าน
หลังครัวเรามีอะไรมาชมกัน
บริเวณนี้คือบริเวณหลังบ้านของเรา บริเวณนี้ใครอยากจะเอาเครื่องซักผ้ามาวางไว้ตรงนี้สักเครื่อง2เครื่องได้ไม่มีปัญหาเลย
เหล็กนะนี่ โอ้โหแน่นมาก
ประตูครัวของเราเป็นประตูเหล็กนะครับทุกคน
เห็นความพิถีพิถันของห้องครัวไหมหนึ่งเลยครับเราใช้กระเบื้องหมดเลยเพราะอะไรครับบางทีเราทำกับข้าวมีน้ำกระเด็นนู่นนี่นั่นครับถ้ามันเป็นผนังสีอ่ะมันเปื้อนมันทำความสะอาดไม่ได้แต่พอมันเป็นกระเบื้องครับ
เราสามารถเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายมากและก็จะใหม่เหมือนเดิมไปตลอด
ห้องครัวผ่านนะห้องที่2มาชมกันคืออะไร
ห้องนี้คือห้องอเนกประสงค์ครับสิ่งสำคัญคือปลั๊กไฟ 1.2.3
โอ้โหจะเยอะไปไหน
กระจกบานเลื่อนเปิดง่ายประหยัดพื้นที่นะครับแอร์เราก็แถมไปให้จากแฮเออร์ประหยัดไฟเบอร์ 5 อินเวอร์เตอร์นะครับ
ประตูของเราใช้ UPVC นะครับกันน้ำกันปลวกโดนไฟไม่เป็นเชื้อเพลิงนำไฟอีกโดนน้ำก็ไม่บวมอะไรจะดีแท้นี่คือห้องอะไรมาดูกัน
ว้าว ไม่รู้จะบรรยายยังไงสำหรับห้องน้ำห้องนี้ปูกระเบื้องทุกจุดยกเว้นเพดาน ก็เพื่อความสะดวกของการทำความสะอาดของห้องน้ำของเรานี่แหละครับ ลูกเล่นของเรายังไม่จบครับ พร้อมไฟ LED รอบกระจกของเราโถสุขภัณฑ์และอ่างล้างหน้าเราใช้ของ American Standard ยิงตรงมาจาก USA เลยนะครับ สวยลงตัวมากสำหรับห้องน้ำห้องนี้ อยากจะบอกว่านี่คือที่ปลดทุกข์ที่อยู่บนความสุขจริงๆ เครื่องทำน้ำอุ่นไม่ต้องซื้อเพิ่ม เราแถมไปให้แล้วประหยัดไฟเบอร์ 5 3 ดาวจากบีโก้ทุกวันนี้ฝักบัวอันเดียวมันไม่พอครับ เราแถมไปให้เลยอันเล็กกับอันใหญ่รวมเป็นทั้งหมด 2 อัน พอใจกันหรือยังสำหรับห้องน้ำแบบนี้ มีจุดระบายอากาศอยู่ 2 จุดนี่คือจุดที่ 1 ครับคือหน้าต่างเปิดปิดได้ จุดที่ 2 คือพัดลมดูดอากาศครับโอเค ห้องน้ำผ่านนะทุกคน
โอ้โหนึกว่าโรงงานอุตสาหกรรม
นี่คือตู้ control ไฟจากชไนเดอร์คนละชไนเดอร์
แล้วแบบว่าดูคัทเอาท์ทุกอย่างดูสะพานไฟแล้วก็มีตัวกันดูดให้ด้วยโอ้โหดูดิ safety ขนาดนี้
ห้องโถงของเราเราก็แถมแอร์ไปให้นะครับเขาเรียกว่าแอร์ฝังฝ้าเพดานครับออกสี่ทิศทาง จะอยู่ส่วนไหนของบ้านก็ยังเย็นเหมือนเดิม เพดานฝ้าของเราเป็นฝ้า 2 ชั้นเหมือนเดิมครับเล่นไฟสีเหลืองกับไฟดาวไลท์สวยงามมากพื้นลายไม้ตัวนี้คือ SPC Click Lock นะครับปลวกไม่กินโดนน้ำไม่บวมนะครับและที่สำคัญเหมือนไม้จริงมากๆ บริเวณนี้คือถ้ำใต้บันไดนะครับสามารถเก็บหีบสมบัติเก็บของมีค่าตัวนี้ไว้ได้ไม่ว่ากันนะครับได้เวลาไปชมชั้น 2 กันครับ Let's go สิ่งหนึ่งที่สะดุดตาครับคือคานบ้านคือใหญ่มาก ทีนี้แผ่นดินไหวก็ไม่ต้องกลัว เห็นด้านหลังผมไหมเขาเรียกว่าโคมไฟ chandelier สวยหรูหราตระการตามาก ด้านบนของเรามี 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำครับไปชมกันเลย ผมเองก็ตื่นเต้นนะครับว่าจะมีอะไรข้างในครับปักปักว้าว นี่คือห้องนอน master หรือว่าห้องนอนใหญ่ครับผมมีระเบียงอยู่หน้าบ้านกว้างขวางมากนะครับผมกระจกบานเลื่อนเปิดปิดสบายครับและที่สำคัญเราแถมแอร์ไปให้1เครื่องเย็นๆสิ่งหนึ่งที่เราไม่หวงก็คือปลั๊กครับเรามีให้เยอะมาก1จุด2จุดแล้ว3จุด4จุดอีกโอ้โหเยอะมากตื่นนอนเสร็จก็ต้องแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำโอ้โห หรูหราอลังการมาก ของแถมครบคำครับเครื่องทำน้ำอุ่นบีโก้ครับประหยัดไฟเบอร์ 5 3 ดาวเลยนะแถมฝักบัวให้เลย2อันอาบน้ำ2คนได้สบายๆอ่างล้างหน้าเหมือนเดิมครับใช้ American Standard ใช้แต่ของดีพรีเมียมนะครับผมชักโครกของเราก็ใช้ American Standard ครับหรูหรามาเห่าอีกแล้วปลดทุกข์ได้สบายใจไม่ต้องกลัวเหม็นเพราะว่าเรามีพัดลมดูดอากาศที่แขวนผ้าเป็นสแตนเลสอย่างดีไม่ขึ้นสนิมสิ่งสำคัญคือกระเบื้องรอบทิศทางเหมือนเดิมอีกแล้วสุดยอดเมื่อเราอาบน้ำเสร็จแล้วก็มาแต่งตัวตรงนี้นะครับบริเวณนี้เรามีพื้นที่นะครับสามารถเอาตู้เสื้อผ้าตู้ต่างๆ มาวางได้หรือออกแบบเองได้เลยนะครับห้องแรกผ่านไปชมห้องที่ 2 กันมีอะไรขอดูหน่อยสิว้าวกว้างขวางโล่งสะอาดแถมแอร์ให้1ตัว และที่สำคัญมีระเบียงให้ด้วย อยากจะบอกว่าวิวสวยมาก เหมือนเดิมครับเรามีปลั๊กให้เยอะมากๆครับทุกมุมของห้องอีกแล้ว ในที่สุดก็มาถึงห้องสุดท้ายครับบ้านนี้ซับซ้อนนึกว่าเขาวงกตไปชมกันห้องนี้สามารถเป็นห้องอเนกประสงค์หรือว่าจะเป็นห้องนอนก็ได้มีแอร์ให้พร้อมนะครับแล้วก็มีปลั๊กทุกมุมเหมือนเดิมนะครับคือเราไม่หวงจริงๆนะครับสุดท้ายแล้วห้องสุดท้ายแล้ว นี่คือห้องน้ำรวมอยู่ข้างบนนะครับผมนะสะอาดสะอ้านเหมือนเดิมนะครับ American Standard ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยคือเรียบหรูสวยงามนะครับมีกระเบื้องรอบทิศทางเหมือนเดิมครบทุกห้องเรียบร้อยตอนนี้ครับหลังนี้ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ1ห้องครัว 1 ห้องโถงแถมแอร์ให้ไปอีก 5 ตัว และมีพื้นที่ทั้งหมด 250 ตารางเมตร วัสดุที่เราใช้ทั้งหมดครับ เราเลือกใช้วัสดุที่เกรดดีคุณภาพสูง ผสมผสานกับทีมงานช่างของเราที่มีความเป็นมืออาชีพ ยกตัวอย่างการปูกระเบื้องที่นี่คือเนียบมาก งานรอยจุดรอยต่อต่างๆ นี่คือเป๊ะ สุดท้ายนี้ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านนะครับ สามารถเข้ามาชมบ้านสวยๆที่โครงการได้ทุกวัน ไม่มีวันหยุดหรือโทรมาสอบถามก่อนได้ โครงการภูมิไอยรา จุดเริ่มต้นของความสุขที่ออกแบบได้ บ้านสวยๆแบบนี้สร้างสรรค์โดย บริษัท Phumpat Real Asset & Development ยินดีต้อนรับทุกวันนะครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ